สวัสดีนะคะท่านผู้ชมค่ะวันนี้เดือนมาวัดค่ะมาทำบุญหลังจากที่เดือนไม่ได้มาหลายวันแล้วก็ ก็ได้โอกาสมาสักทีเพราะว่า เรื่องด้วยอาการเจ็บป่วยด้วยแล้วก็อะไรหลายๆอย่างมีญาติมาเยี่ยมด้วยก็เลยไม่ได้มาวัดแต่วันนี้ก็ได้โอกาสแล้วล่ะก็จะมาวัดทำบุญค่ะแล้วยังไงวันนี้มีพิธีอะไรทางวัดติดตามเดือนไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ พบกับคุณเดือน Channel อีกแล้วนะคะ
ใหม่เนาะก็นิดหนึ่ง แต่ก็จำได้เป็นบางคนนั่นแหละเออจำบางก็จำได้แล้ว ก็ขออนุโมทนากับคุณโยมสมหมายที่กับคุณโยมเตียงคุณโยมประธานเราที่มาถวาย ภัตตาหาร เอาไว้ประกอบอาหาร ของคณะสงฆ์ ปีนี้ในพรรษานี้ ท่านก็ขอยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านที่กำลังเดินทางเข้ามา ภายวัดพุทธมงคลวรารามของเรา วันนี้ก็ถือว่า เราก็มา พบปะกันคิดว่าเรามาพบปะกัน มาทำบุญร่วมกัน ตักบาตรร่วม ทำบุญร่วมกัน เรียกว่าเป็น สิ่งที่เราเรียกว่าการเกิดมา
พระรัตนตรัย บูชา คุณพระพุทธ ที่บริสุทธิ์และผ่องใส บูชา คุณพระธรรม ที่ท่านน้อมนำเชิดชูไว้ บูชา คุณพระสงฆ์ที่ท่านดำรงพระศาสนา บูชา บิดามารดาที่เลี้ยงเรามา จนเติบใหญ่ บูชา ครูบา อาจารย์ที่ท่านบันดาลวิชาให้ไว้ บูชา ห้า อย่างนี้จำให้ดีนะท่านเอ๋ย เตรียมตัวกราบเถิดนะ ท่านที่มาในกองทัพธรรม กราบนึก
คุณพระพุทธ
ที่บริสุทธิ์และผ่องใส กราบสอง
คุณพระธรรมที่ท่าน
น้อมนำเชิดชูไว้ กราบสาม
คุณพระสงฆ์ที่
ท่านดำรงพระศาสนา กราบสี่
คุณบิดามารดา
ที่เลี้ยงเรามาจนเติบใหญ่ กราบห้า
ครูบาอาจารย์ที่ท่าน
บันดาลวิชาให้ไว้ กราบไหว้ให้ได้ห้าครั้งเพื่อพลังพระศาสนา ต่อไปในภายภาคหน้า เราจะถึงซึ่งพระนิพพานเราจะถึงซึ่งพระนิพพาน เราจะถึงซึ่งพระนิพพาน
ต่อไปเปิดหนังสือคู่มือบัณฑิตไทย
มังคลานิมาราติเรกมปิโยชิตสะปราติมาปยันโตอิตุปเตสวิชินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิทุกาอาทินิพุชเกนะสุตาตหาตังพระมัง สวดวิสุทธิเมธิปกาปิตานังญาณคเตมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาตคาทายโยวาจโยทินาทิเนสารเตมะทันที
จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ ทุกประการ เทอญ
ต่อไปทุกท่านตั้งจิตตั้งใจกรวดน้ำรับพร
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโท ปัณณะระโส ยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพ
ชันตุสัพพะโร โค
โค วินาส
นัส ตุมา
ตุมา
เต
สวยจัง
ค่ะนี่เป็นอาหารเพลที่ญาติโยมนำมาถวายนะคะ ตอนนี้ญาติโยมก็ได้เวลา พระอนุญาตแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อนุญาตแล้วค่ะไม่เป็นไร
นี่ค่ะ นี่คือคุณแม่ที่น่ารักที่สุดของเราค่ะ
เอาลูกอ่ะแกงหอย เออ สวัสดีค่ะ สวัสดีเลยไม่ใช่อะไร
ขนมเค้กค่ะญาติโยมทำมาถวายวัดค่ะ
ทำป้าทำ
นี่เป็นขนมขนมเค้กกล้วยหอมนะคะ อันนี้เป็นขนมอันนี้เป็นขนมอะไรอะเธอ
ฟักทอง
ฟักทองโอ้ฟักทองเค้กฟักทองค่ะ อืม ขนมค่ะที่ญาติโยมนำมาถวายทั้งหมดเลยนะคะ สำหรับอาหารเพล วันนี้ค่ะ นี่ก็ผลไม้ค่ะมีผักดองด้วยมีขนมหวานต่างๆนะคะ อืม
ค่ะสำหรับคนแก่
เชิญรับประทานอาหารค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่เขาเป็น โอเคค่ะนี่พนักงานล้างจานนะคะของวัดค่ะ คนสวยของเราพนักงานประจำล้างจานค่ะ
ประจำเลยใช่ไหม
เห็นนะคะ ประจำค่ะประจำ
ด้วยกัน
ค่ะ พนักงานสาวสวยของเราค่ะ <laughs> มาวัดทานข้าวเสร็จแล้วแล้วก็เก็บล้างให้เรียบร้อยแล้วเก็บเข้าที่นะคะก็มีคนช่วยกันทุกคนนะคะโอเค